คุณครูเชิญคุณครูด้วยไป คุณครูไปทีเดียวนะ คุณครูไปเดี๋ยวก็จะได้เป็นค่าวิชาหน่อย ค่าวิชา ค่าน้ำมันรถด้วย กว่าจะมาถึงที่
รำสวยถูกใจ อ้อมจ๋า ขอตังค์ให้คุณครู งดงาม งดงาม ดู ดู อ้อมจ๋า เด็ก แบงค์ร้อยเด็ก
คุณครูต้องแบงค์แดงๆ นะ อย่าแบงค์เขียวนะ แบงค์แดง แบงค์ม่วงนู่น มันไปตามสถานการณ์นะ บางครั้งเราครูบาต้องดูเรื่องอะไร จะทำยังไงนะ จะทำยังไงก่อนเพื่อมันจะประหยัดเวลานะ เราต้องเดินทาง เราต้องสวดผ้าด้วยนะ สวดผ้ากฐินต้องใช้เวลา